สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันก็ไปในช่วงแรกค่ะของมือ วันที่3ค่ะเดือนสิงหาคมนะคะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้า พาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจาก ปู่บุญมีนะคะพี่น้องคะสำหรับแนวทางของปู่บุญมีงวดที่ผ่านมานะคะพี่น้องคะเลขวิ่งเขาหากับ8นะคะเลขวิ่งของล็อกคำเสียนเขาหากับ8เนาะแล้วก็วิ่งของล็อกเงินล้านเขาหานะคะบัดนี้ปูแล้วจับคู่นะคะเขามาเป็นหา2ปูแล้วจับคู่ไห่4หา2นะคะกับเขามาเป็นหา2ตัวตัดเลนเด้อค่ะพี่น้องเด้อแล้วก็เลขวิ่งของปูกับเขาทั้ง2วิ่งเลยนะคะทั้งวิ่งของล็อกคำเสียนแล้วก็ล็อกเงินล้านนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะไอ้ก็เลยได้ติดตามต่องวดนะคะสำหรับแนวทางของปู่บุญมีค่ะพี่น้องคะได้มาแล้วนะคะแนวทางของปู่บุญมีในคลิปนี้ค่ะจะได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆค่ะกราบนมัสการนะคะ
บอกไปบอกไปฮอดบอกไปฮอด เครื่องกลางเลยลืมกดบ่ไหวเลย เจริญพรเจริญพร
ค่ะผู้ค่ะ กราบนมัสการค่ะ
เป็นจังไดน้อสุขๆมันๆลำๆรวยๆบ่เนาะ
<laughs> โอ้ของปูเป๊ะเนาะค่ะปูเป๊ะ
เป็นวันนี้ <coughs> วันนี้ก็ปู่กับหมานอยู่ดอกคันปู่ซื้อ
ค่ะ
แล้วเข้าพรรษาจัก3 เดือนก่อน
โอ้ยปูงดซื้อเลยค่ะปู
งดเล่นการพนัน
อืมค่ะปูค่ะ
คันบ่เชื่อมันพนันก็เบิ่งก็ได้
<laughs>
คันบ่เชื่อมันลงกันได้ก็ได้
ค่ะ
เลิกเล่น งดเล่นการพนันจัก3 เดือนก่อน
ค่ะ
แต่ว่าคันปู่ งดก็บ่มีเงินสิใช้เด้ล่ะ
ค่ะ
ปู่งดก็บ่มีเงินสิใช้แล้ว เพราะว่าปู่ก็อาศัยใช้นำเทวดานั่นล่ะ
ค่ะ อ๋อปูค่ะอันเลขวิ่งปูนี่เกือบแม่นเข้าสามตัวเนาะค่ะปู
เลขวิ่งเข้ามาตลอดเลขวิ่ง
นั่นแหล้วมันเกือบเข้าสามตัวงวดนี้นะ
เลขวิ่งนี่ ผู้ใด สายวิ่งสายหลุดนี่บ่พลาดจักงวดครับ
ค่ะ
สายวิ่งสายหลุด มันก็ออก852เนาะ
ค่ะ
นี่มัน8มันมี581
ค่ะ
581เกียบ โดน ทั้งเลข บนเลขล่างก็ เข้าเบิดซุตัว
ค่ะ
นั่น เลขน้ำมนต์กับเขาเลขน้ำมนต์มัน เป็น551เนาะ
ค่ะ
651
ค่ะ
5กับ2 5กับ2กูก็ว่า5กับ2มันกลับไปกลับมา1 1มันบ่ออกมันมี2
ค่ะ
กูก็บอกไว้ว่ามันมี2ว่า ฝันใดนะมันฝัน ที่เขามาบอกนะมัน1 21
ค่ะ
21กับกูก็ลืมคิดพ้อว่ามันเป็นวันแม่ มันก็บ่มีสิทธิ์ที่ออกหรอก
ค่ะ
มาเลขออกแล้วมาตีความหมายว่าขับรถอย่างหัวนี่มัน ออกตะลาวเด้ล่ะออกตะลาวเบิด
ค่ะปู่
ล่างออกไปประเทศนอกเบิด ทั้ง อย่างหัวเบิดทั้งสองข้าง ขับตลอด ก็ มาตีความหมาย แล้วก็มัน เขาว่าให้ขี่คันเก่าไปซะก่อนมันเป็น
ค่ะ
มาตีความหมาย ให้ขี่คันเก่าไปซะก่อน ส่วนฝันต่องวดอีหลีปู่ จำบ่ได้แต่ว่าปู่เขียนไว้อยู่
ค่ะ ค่ะ
ผ่านไปแล้วมันเป็นอดีตไปแล้วเอาใหม่เอาใหม่
ค่ะ
จังไดก็เอาใหม่ว่าให้ ซุม FC หลายๆญาติโยมหลายๆนั่นก็ให้ถือ ให้ได้เงินหลายๆได้หลายแล้วก็ อย่าขี้ถี่เด้อ
ค่ะ
อ่านมาหาหลวงปู่บุญมีนะ
ค่ะ
บ่ได้ซื้อเลข บ่ได้ซื้อเลขเด้องวดที่แล้ว เลขก็ถูกอยู่
ค่ะ
ผู้ใดได้หลายก็มาแบ่งกันใช้แหน่พอตลอด พรรษา พู้นละ
ค่ะ
ปู่คิดว่าก็ประมาณ ก็สิเบิ่งก่อนคันบ่มีเงินใช้ก็สิอาจสิ ช่วงกลางพรรษา
ค่ะ
เพราะว่าเงินสงฆ์บ่มี ได้เงิน ถงเจ้าของ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ล็อกข้ามเสียนลงคือเก่าล่ะเนาะล็อกข้ามเสียนงวดที่แล้วก็มี452ส่วน50นั่นปู่บ่ได้ลงให้ปู่ก็ว่าสิลงอยู่0405ก็ว่าสิลงอยู่
ค่ะ ค่ะปู่ ค่ะ
ก็ซั่นก็ได้ว่ามันได้หลายตัวแล้วก็เลยบ่ลง
ค่ะ
มันก็เลยพลาดไปมันก็มีแต่52เรื่องงวดนี้ก็ มันมีเลขอยู่ ที่ปู่ล็อก ปู่ของตะล็อกแล้วก็โทรหานั่นเนาะ
ค่ะ
นอนปวดหัว เลข บ่ได้ซื้อเลขมันก็เลยปวดหัว
ค่ะ
<laughs> แล้วเลข4ตัวก็มี2581นะ2581
2581ค่ะ
แล้วก็ เลข3ตัวบนก็คือ369
369ค่ะ
แล้วก็เลข3ตัวขวามือก็470
ค่ะปู่
470เนี่ยก็เอาไปวิ่งคือ 369เลขวิ่งนี่ผู้ใดมักวิ่งมักซื้อเลขตัวเดียวนั่น
ค่ะ
ซื้อรถเด้อมีเงินหลายก็ได้หลายมีเงินหน่อยก็ได้หน่อย บ่พลาดจักงวดดอก ส่วนเลขวิ่ง
ค่ะ
ส่วนเลขเด่นก็ปู่เอาลงมาเด่นคือเอาเด้ งวดนี้ก็ลงมาเด่นคือจัง เด่น2 2กับ3
เด่น2กับ3ค่ะ
เลขล็อกเงินล้านเขาเจ้าเข้าคู่งวดเด้อ งวดที่แล้วก็ มี4กับ5ปู่ก็ล็อกไว้อยู่5มี5มี40 50
ค่ะ
ของเขาเจ้าก็เข้าอยู่ แล้วก็จับคู่
ค่ะ
นี่ มี12
12ค่ะ
15
15ค่ะ
82
82ค่ะ
83
83ค่ะ
วันนี้เอาลงให้4คู่เน้นๆไปคือ8 82กับ15
82กับ15ค่ะ
ส่วน3ตัว3ตัว จะมี3มี2 3 7
237ค่ะ
2 9 4
294ค่ะ
260
260ค่ะ
แล้วเพิ่มอีกตัวหนึ่งคือ642
642ค่ะ
642นี่ปู่บ่ได้เอาลงเด้อของก็มานั่งทวนอยู่นี่ก็เลยเอาลงให้4คู่
ค่ะ
ที่ส่งไปนำไลน์นั่นก็คือมี3คู่
ค่ะ
3คู่เน้นไปคือเน้นไป294แล้วก็ 260
294 260ค่ะ
แต่มี3คู่
ค่ะ
คู่ที่4นี่ปู่บ่ได้ทายลง
ค่ะ
ผู้ที่ทายลงส่งให้ใหม่อยู่
ค่ะ
วันล็อกขามเสียนนั่นเมื่อวันที่16สิงหานี่ก็มีซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะปู่
มี 12 15 82 83นะส่วนเลข3ตัวก็มี237แล้วก็294แล้วก็260 642
ค่ะปู่
เอาเลขมาเพิ่มเอามาเพิ่มตัวหนึ่ง
ค่ะ
จะเน้นไป294ซื้อ2ตัวเด้อไปซื้อ3ตัว
ค่ะ
อันซื้อ3ตัวมันบ่ค่อยถูก
ค่ะปู่
ปู่ก็ลองเอาใส่3ตัวซื่อๆอยากได้3ตัวนะ
ค่ะ
กว่ามันจังบ่เปลียงงบ
ค่ะปู่
มันไปซื้อก็เปลียงงบหลายแน่จักหน่อยละตัดซื้อรถ94 60 37 32 42อัน42ยังบ่พอมันก็46อีก
ค่ะ <laughs> ค่ะปู่
มันเป็นจังซั่นล่ะมันเพราะว่าเลข3ตัวนี่มันก็บ่แม่นน้อยคือกัน6 ประตูมันก็หลายอยู่
แม่นค่ะ ค่ะ
ส่วนลอตเตอรี่ก็ ส่วนที่ซื้อลอตเตอรี่ก็มี49 49กับ60
ค่ะ
งวดก็
ปู่
บ่ทันได้ฝันน่ะ
ค่ะ
ฝันแนวใดบ่จำก็บ่ได้
ค่ะ
ว่าสิจำให้มันได้อยู่ว่าสิบ่ฝันต่ำได้ฝันสูงๆ
<laughs> ค่ะปู่
<coughs> งวดก่อนมันฝันต่ำพุ่นมันลงมาต่ำพุ่น
ค่ะ
หรือมันสิมาต่ำอีกก็บ่จักงวดนี้เนาะ
ค่ะปู่
ฝันเข้าๆแล้วล่ะแต่ว่าจำบ่ได้เพราะลางๆก็เลยเอาแต่ล็อกข้ามเสียนลงซะก่อน
ค่ะ
แต่นี่ก็ คิดว่าสิถือก็ละเลขปู่บ่เคยเปลี่ยนจักเที่ยดอก
ค่ะปู่
ที่ลงไป บ่เคยเปลี่ยนจักเที่ยซื้อเลยผู้ใดซื้อมีหม่องซื้อซื้อได้ซื้อเลยสองตัว สองตัวเด้อบ่แม่นสามตัวซื้อสองตัวไว้
ค่ะ
คันซื้อสามตัวมันมักพลาด คือจังซื้อสามตัว452จังซั่นแหล้วมันก็บ่ถือ
ค่ะปู่
มันก็ออกแต่52หั่น ตัวทางหน้ามันบ่ค่อยถูก
ค่ะ
เป็นจังซั่น เลขปู่มันถูกแต่หามันถูกแต่อันสองตัว
ค่ะ
มันสามตัวนี่ยาก หน่อยอีหลีมันจังสิมีมาเที่ยหนึ่ง
ค่ะ
โดนอีก ปีนี้มี เลขสามตัวมีเข้าสองเที่ยบ่
ค่ะปู่
ย้อนหลังไปพูนตั้งแต่ มันออก235พุ่น
ค่ะ
523พุ่น เนี่ยพุ่นละ มันเคยเข้าอยู่แต่ว่าปู่ก็ได้ซื้อ ว่านั้นไปเมืองเลย
ค่ะ
มันก็เลยไปซื้อมันก็เลยบ่ได้ซื้อ
ค่ะปู่
ถ้าแม่นซื้อก็สิเอา
ปู่ได้ค่ะ
ค่ามันถือก็พิจารณาเบิ่งผู้ใดติดตามก็คงสิรู้จักดอกว่ามันเข้าบ่เข้า
ค่ะ
ก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้ติดตามไปเรื่อยๆอย่าเศร้าติดตามง่ายเด้อ
ค่ะค่ะ
คันบ่รวย
ค่ะปู่
รวยซะก่อน มีเงินแสนเงินล้านซะก่อนจังเศร้า คันซื้อเป็นก็มีเงินแสนเด้คันบ่ซื้อบ่เป็นก็บ่มีเด้
ค่ะ
ปีหนึ่ง
ค่ะปู่
เอาไว้ส่ำนี้ล่ะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า อายุวรรณะสุขะพลังให้ร่ำๆรวยๆโชคๆหมานๆหายเจ็บหายจนสำบายดีเบิดไปเลยเจริญพร
ขอบคุณปู่หลายๆค่ะผู้ค่ะกล่าวนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่บุญมีนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางมือของปู่ค่ะก็เป็นชุดคำนวณล็อกขามเซียนแล้วก็มีตัวเด่นของล็อกเงินล้านนะคะพี่น้องคะล็อกขามเซียนนะคะทั้งเทิง369ทั้งซ้ายมือ1852ทั้งขวามือ470นะคะพี่น้องคะวิ่ง วิ่ง 3 6 9 นะคะ ล็อกเงินล้านเด่นไปที่ 2 กับ 3 นะคะ พี่น้องคะ จับคู่มื้อนี้ค่ะ มี 12 ค่ะ 12 15 82 83 237 294 260 642 นะคะ พี่น้องคะ ปู่แล้วก็เน้น 15 15 82 294 กับ 260 นะคะ พี่น้องคะ บัดนี้นะคะ แนวทางของปู่งวดที่ผ่านมาเนาะ โตวิ่งของล็อกข้ามเสียนเข้าทั้ง 5 ทั้ง 8 เนาะ ล็อกเงินล้านเข้าวิ่ง 5 นะคะ จับคู่เข้า 52 จับคู่เป็นของล็อกข้ามเสียนเด้อพี่น้องเด้อ เอาจังใดก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะ สำหรับแนวทางวันที่ 16 นะคะ แนวทางของปู่บุญมีนะคะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ สำหรับแนวทางจากปู่บุญมีนะคะ พี่น้องคะ จังใดก็อย่าลืมนะคะ นำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ พี่น้องคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะ สำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้พร้อมค่ะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่บุญมีค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆ แบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ